แฝดนะคะ แฝดเกิดจากไข่ใบเดียวหรือไม่เนี่ยไม่รู้ แต่ว่าแฝดเมื่อมาอยู่กับแม่ในอ้อมกอดของแม่อย่างนี้แม่จะต้องดูแลให้ดีที่สุด ประวัติของแฝดเนี่ยนะคะ ก็ คุณนิพาพรจิตสุขเล่าให้ฟัง และแฟนเพจทั้งโลกฟังว่า แฝด เคยอยู่สถานสงเคราะห์ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใครซิม
หนู
หนูซิม คนนี้ซีนะคะ ซิมกับซีแฝด ก็คิดดูว่าเมื่อมาอยู่กับแม่แล้วนี่นะ เมื่อมาอยู่ปวช2คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ คู่เนี้ยเมื่อมาอยู่แล้วนี่ แม่จะต้องเลี้ยงดูให้ดีที่สุด รับจ้างนะคะเนี่ย นะคะ พ่อเลี้ยงก็ดี แต่ว่าด้วยฐานะจะต้องออกไปรับจ้างดำนา ไปรับจ้าง ถอนกล้า ไปรับจ้างเก็บขี้ยาง แต่ว่าแฝดก็ยังเปลี่ยนกันมาโรงเรียนเลยนะ บางวันเปลี่ยนกันมาโรงเรียนใช่ไหมลูก เพราะว่าเงินไม่พอ เงินไม่พอนี่เอง ก็ ชีวิตที่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์นี่ต้องสู้ สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
ต้องสู้นะ ต้องสู้เต็มความสามารถเลยทีเดียว แล้วก็ตลอดเดือนนี้นี่ แม่ ขอผู้ใหญ่ใจบุญอย่างคุณนิพาพรจิตสุขนะคะ มอบการช่วยเหลือเพื่อต่อลมหายใจให้กับเด็กแฝดคู่นี้คนละ 1,000 บาท หนูต้องอยู่ถึงสิ้นเดือนให้ได้นะลูกนะ เงินพันต้องอยู่ถึงสิ้นเดือนนะ
ค่ะ
มาโรงเรียนทุกวันนะ
ค่ะ
สู้ไหมแม่พาสู้สู้ไหม
สู้
โอ้ยน่ารักที่สุด สู้นะคะ นี่ก็คือผู้บริจาคผู้ใหญ่ใจบุญ ให้ซิม ให้ซี ดูแลตัวเองจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ดูรอยยิ้มสิคะ เมื่อได้ทุนการศึกษา เห็นรอยยิ้มของลูกไหมคะ โลกนี้เนี่ย จะต้องมีความเป็นธรรมกับเขา แม่ผอ.จะดูแลหนู จนกว่าจะเรียนจบ นะคะ ให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยๆสิลูก ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ